สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลโพธิ์ทองทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในนามของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโพธิ์ทอง ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก อันมีบารมีแห่งองค์หลวงพ่อนาม วัดเกาะ หลวงพ่ออิ่มวัดศิลขันธาราม โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน มีสุขภาพกาย ใจ แข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัย คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังมุ่งมา่ตามปรารถนาทุกประการ และในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ เทศบาลได้จัดแต่งสถานที่ประดับไฟแสงสีมอบเป็นความสุข แทนของขวัญปีใหม่ให้ทุกท่านได้มาชื่นชมเซลฟี่ บันทึกภาพความสวยงามณบริเวณโรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี และบริเวณหน้าวัดเกาะเช่นเคย อีกทั้งขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวทั้งไกลและใกล้ด้วยความปลอดภัย อิ่มเอมไปด้วยความสุขทุกท่าน ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลโพธิ์ทอง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่